เมื่อคุณมีทัศนคติสร้างสรรค์ คุณจะรู้ว่าคุณมีพลังอำนาจที่พระเจ้ามอบให้กับคุณอยู่ในตัวคุณอยู่แล้ว คุณจะสร้างการควบคุมอารมณ์ของคุณขึ้นมาได้ เพื่อให้คุณสามารถบังคับพลังสร้างสรรค์ของมัน ไปในทิศทางที่ก่อให้เกิดประโยชน์กับคุณมากที่สุด คุณจะขจัดความคิดในด้านลบทั้งปวง อันเกิดขึ้นมาจากการตอบสนองอย่างผิดพลาดของคุณ คุณจะเอาชนะความกลัวของคุณ ด้วยการรู้ว่ามันมีอิทธิพลในทางทำลาย ต่อพลังความสร้างสรรค์ของคุณ ถ้าหากว่าคุณปล่อยให้มันเข้ามาสิงสถิตอยู่ในจิตใจของคุณนานมากไป คุณจะนึกมองเห็นภาพแต่สิ่งดีๆที่จะบังเกิดกับชีวิตของคุณ จนพลังสร้างสรรค์นี้ปรากฏขึ้นในกรอบของสิ่งที่ดีและสร้างสรรค์เท่านั้น คุณจะหยุดกลุ้มใจกับความล้มเหลวในอดีตและความทุกข์ที่ผ่านมา คุณจะบังคับความรู้สึกและความปรารถนาที่แข็งแกร่งที่สุดของคุณ ไปสู่สิ่งที่คุณต้องการอย่างแท้จริงในชีวิต คุณจะปฏิเสธการนำพลังการสร้างสรรค์ไปใช้เพื่อจุดมุ่งหมายที่เลวร้าย การบรรลุถึงประโยชน์เหล่านี้เป็นสิทธิโดยกำเนิดของคุณ ในฐานะที่คุณเป็นมนุษย์คนหนึ่ง มันย่อมเป็นจุดหมายของคุณนับจากวันนี้เป็นต้นไป จะไม่มีอะไรที่สามารถยับยั้งคุณไว้ได้ และสิ่งที่คุณจะต้องนำมาใช้ก็คือ commitment หรือคำมั่นสัญญากับตัวเอง ที่จะทำให้ทุกอย่างเหล่านี้มันเกิดขึ้น หนังสือหัวใจแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันทำได้ ฉันจะทำ นโปเลียน ฮิลล์ ทัศนคติในทางสร้างสรรค์ จะยินยอมให้คุณตั้งความหวัง และเอาชนะความพ่ายแพ้และความหวาดกลัว ด้วยการสร้างความเป็นเจ้าของทัศนคติในทางสร้างสรรค์ คุณจะพบว่าสภาพจิตใจของคุณจะประกอบไปด้วยความสุข สุขภาพสมบูรณ์ และสร้างสรรค์ ทั้งนี้การตอบสนองแก่คนอื่น ด้วยการกระทำที่นำไปสู่สิ่งที่มีคุณค่า ไม่ใช่สิ่งที่น่าประหลาดใจเลย ที่ทัศนคติในทางสร้างสรรค์จะถูกเรียกว่า ปรัชญาแห่งฉันทำได้ ฉันจะทำ เมื่อคุณมีทัศนคติในทางสร้างสรรค์ คุณย่อมมีความรู้สึกภายในที่เคารพตัวเอง เห็นคุณค่าตัวเอง และย่อมจะดึงดูดชื่อเสียง และสภาพแวดล้อมที่ดี ทัศนคติในทางสร้างสรรค์จำเป็นต้องฝึกให้บ่อย จนกลายเป็นนิสัยของคุณ ที่มันฝังรากลึกจนกระทั่งมันแสดงตัวให้เห็นได้เสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณใช้สิ่งนี้อย่างสม่ำเสมอ คุณจะสามารถใช้มันโดยไม่ต้องคิด แบบเดียวกับที่คุณเนี่ยติดกระดุมตอนเช้าตอนที่คุณใส่เสื้อยังไงล่ะครับ ไม่มีอะไรสำเร็จได้เหมือนความสำเร็จ คุณเลือกที่จะใช้เวลากับใคร ข้อหนึ่ง คนที่มองโลกในแง่ร้ายตลอดเวลา ขี้สงสัย บึ้งตึง ไม่มั่นใจ สอง หรือคุณใช้ชีวิตอยู่กับคนบางคนที่มองโลกในแง่ดีตลอดเวลา มีความเชื่อมั่น ยิ้มแย้มแจ่มใส มีความพร้อมอยู่เสมอ มีทางออก ทำประโยชน์สูงสุดให้แก่ตัวเอง ทัศนคติแห่งความสร้างสรรค์จะยินยอมที่จะทำให้คุณผูกมิตรและร่วมมือกับคนอื่นเพื่อเอาชนะอุปสรรคต่างๆแล้วก็เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นโอกาส พวกเราต่างก็อยู่ภายใต้อำนาจของนิสัย นิสัยและผลของมันจะเป็นบวกหรือลบก็ขึ้นอยู่กับว่าการเลือกของคุณต่างหาก คุณสามารถที่จะเลือกให้คุณเนี่ยมีจิตใจที่ดีหรืออาจจะถูกครอบงำด้วยความคิดลบก็ได้ คุณสามารถที่จะตัดสินใจแทนที่ความคิดนี้ไปด้วยเชิงบวกก็ได้ นิสัยที่สร้างสรรค์ย่อมควบคุมจิตใจของคุณอย่างอัตโนมัติให้คุณมีความตื่นตัว active มีจินตนาการที่เฉียบคมขึ้นมีความกระตือรือร้นที่เพิ่มขึ้น มีความตั้งใจที่สูงขึ้น ทัศนคติในทางสร้างสรรค์จะดึงดูดประโยชน์ที่เหมือนกันเข้ามาเปรียบเสมือนว่ามันเป็นแม่เหล็กดึงดูด สิ่งที่เหมือนกันจะดึงดูดกันเข้ามา อนาคตของคนที่มองโลกในแง่ดีเป็นสิ่งที่ต่อต้านไม่ได้เลย คนที่มีทัศนคติในทางสร้างสรรค์เขาจะไม่สงสัยในตัวเองเขาจะไม่เชื่อเรื่องเคราะห์กรรมเพราะทุกอย่างเขาเชื่อว่าเขากำหนดได้ ทัศนคติในทางสร้างสรรค์เป็นการตอบสนองที่ถูกต้องไม่ว่าจะเจอสิ่งกระตุ้นใดๆ ทั้งภายนอกและภายในตัวเอง หรือจะเรียกว่าการมีสติก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาที่มีสิ่งกระตุ้นใดๆเกิดขึ้นมาเขาจะเลือกตอบสนองอย่างถูกต้องเพราะว่าบางคนเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์ที่เป็นลบเขาจะตอบสนองในเชิงลบ สุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่มีทัศนคติในทางสร้างสรรค์จิตใจและชีวิตจะตอบสนองทุกอย่างอย่างถูกต้องในเวลาอันสมควร เราไม่ใช่ผลผลิตของสภาพแวดล้อมเราคือผู้ที่สร้างสภาพแวดล้อมขึ้นมาไปใช้ได้ นั่นแหละคือคนที่มีทัศนคติในทางสร้างสรรค์ วิธีการที่คุณจะฝึกให้ตัวเองกระทำบางอย่างด้วยทัศนคติในทางสร้างสรรค์ก็คือการเลือกแรงกระตุ้นตัวเองและนี่คือคำที่มีความหมายอย่างยิ่งสำหรับคุณ ถ้าหากว่าคุณต้องการแรงกระตุ้นเองที่จะเสริมสร้างหัวใจแห่งทัศนคติแห่งการสร้างสรรค์ไว้ในชีวิตของคุณแล้วล่ะก็ ถ้าหากคุณรู้ว่าคุณมีทัศนคติเป็นพิเศษต่อสิ่งที่คุณกำลังต้องการที่จะเอาชนะ คุณก็จะสามารถที่จะวางแนวทางเพื่อสร้างแรงกระตุ้นของตัวเองได้แบบอัตโนมัติ เพราะว่าแรงกระตุ้นของตัวเองย่อมจะกลายเป็นส่วนประกอบที่สำคัญในชีวิตของคุณดังนั้นจงเลือกสิ่งที่จะสะท้อนความเชื่อมั่นของตัวเองให้ได้ ด้วยวิธีนี้คุณจะถูกเตือนและเร่งเร้าอยู่เสมอให้ทำในสิ่งที่เข้ากันได้และเหมาะสมที่สุดกับมัน จุดมุ่งหมายของคุณก็คือการเป็นผู้ถูกต้องอย่างเหมาะสม จงทำให้คนที่คุณอยากจะเป็นและคนที่เป็นคุณจริงๆมันคือคนคนเดียวกัน ข้อแนะนำบางประการ คุณจะต้องปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างที่คุณต้องการ คุณต้องการให้คนอื่นปฏิบัติกับคุณอย่างไรต้องปฏิบัติกับพวกเขาอย่างนั้นก่อน คุณจะบอกตัวเองว่าฉันรู้สึกมีสุขภาพสมบูรณ์ฉันรู้สึกมีความสุขฉันรู้สึกน่าเกรงขาม และคุณก็จะทำมันเดี๋ยวนี้ สิ่งที่คุณสามารถเข้าใจและเชื่อจงจำไว้ว่าคุณสามารถบรรลุมันได้ เชื่อเถอะว่าทุกปัญหามีเมล็ดพันธุ์แห่งคำตอบเสมอ ชัยชนะย่อมได้มาทีละนิ้วไม่ใช่ทีละไมล์เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเริ่มจากการก้าวเล็กๆเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จซะก่อน อย่าเพิ่งคิดการใหญ่ แต่จงก้าวเล็กๆซะก่อน แล้วให้คุณเนี่ยเริ่มลงมือทำคุณก็จะกลายเป็นคนที่ฉันทำได้ฉันจะทำ ทัศนคติในทางสร้างสรรค์เป็นผลมาจากกระบวนการสี่อันดับที่ประกอบด้วย หนึ่ง แนวความคิดที่ซื่อสัตย์และมั่นคง สอง ความสำนึกต่อความสำเร็จ สาม ปรัชญาชีวิตที่ดีพร้อม สี่ ความสามารถที่จะกระทำและตอบสนองที่ถูกต้องต่อสถานการณ์ไม่ว่าบวกหรือลบ มันคือความเชื่อมั่น ความซื่อสัตย์ สภาวะสร้างสรรค์จิตใจที่คนเราสร้างขึ้นมา และรักษาไว้ด้วยวิธีการที่เขาเลือกด้วยตัวเอง โดยผ่านจากความตั้งใจจริงของพวกเขา ทัศนคติในทางสร้างสรรค์ก็คือ ความคิด การกระทำ การตอบสนองที่ถูกต้อง ต่อสถานการณ์หนึ่งๆ โดยที่ไม่ได้ละเมิดต่อกฎของพระเจ้า กฎของจักรวาล กฎของเพื่อนมนุษย์ มีเพียงวิธีเดียวที่จะนำคุณไปสู่ทัศนคติในทางสร้างสรรค์ก็คือ คุณจะต้องเป็นเจ้าของจิตใจด้วยตัวเอง และด้วยความเชื่อมั่น จิตใจของคุณเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่มันใหญ่ที่สุดในเอกภพ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องศึกษาเกี่ยวกับจิตใจของคุณ และแน่นอนมันน่าสังเกตว่าจิตใจเป็นที่รู้จักของเราในสองระดับด้วยกัน ในระดับสูงสุดก็คือความสำนึกของมนุษย์ จิตใจของเราคือการล่วงรู้โดยตรงที่เกิดจากสัญญาณการไหลของกระแสไฟฟ้า และสารเคมีในสมองของเรา และในระดับที่ต่ำที่สุดก็คือระดับของอะตอมและอิเล็กตรอน จิตใจของผู้สังเกตคือการเกี่ยวพันอยู่ในรายละเอียดของเหตุการณ์ระหว่างสองระดับนี้ ตำแหน่งของรูปแบบเชิงกลไกและจิตใจปรากฏขึ้นอย่างไม่กลมกลืนกัน คุณคือจิตใจที่มีร่างกาย คุณสามารถบังคับความคิดของคุณ อารมณ์ของคุณ และลิขิตชะตาชีวิตของคุณได้ คุณสามารถหยั่งรู้ถึงพลังอำนาจที่อยู่ภายในจิตใจของตัวเองได้ เมื่อคุณแสดงความเชื่อมั่นว่าทุกอย่างย่อมเป็นไปตามสิ่งที่คุณคิดถึงมากที่สุด การที่คุณจะเป็นเจ้าของจิตใจตัวเองด้วยความเชื่อมั่น คุณอาจจะสร้าง self-talk เล็กๆ หรืออาจจะเขียนแล้วก็ติดไว้ข้างผนัง แล้วก็อ่านมันอยู่บ่อยครั้ง เช่น ฉันเชื่อว่าจิตใจของฉันเป็นของฉันเอง ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเป็นเจ้าของจิตใจฉันเองได้ ฉันเชื่อว่าฉันสามารถบังคับ ควบคุมอารมณ์ ความหวั่นไหว สติปัญญา และนิสัยของฉันได้ และด้วยความสนใจที่จะฝึกฝนทัศนคติในทางสร้างสรรค์ ฉันจะฝึกฝนทัศนคติในทางสร้างสรรค์ แบบนี้เป็นต้นครับ เมื่อใดก็ตามที่สิ่งแวดล้อม ผู้คน หรือสถานการณ์ต่างๆ คุกคามคุณในเชิงลบ ให้คุณฝึกใช้ทัศนคติในทางสร้างสรรค์ โดยการรีบใช้ข้อความหรือ self-talk ไปกู้สถานการณ์ เช่นพูดกับตัวเองว่า จิตใจของฉันเป็นของฉันเอง ฉันควบคุมมันได้ ฉันจะควบคุมมัน เป็นต้น ทัศนคติในทางสร้างสรรค์จะเป็นการเตรียมจิตใจของคุณเพื่อที่จะรับมือกับสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งใดก็ตามที่คุณลงมือทำจงทำให้เต็มความสามารถ ถ้าหากคุณทุกข์ร้อนด้วยสิ่งภายนอกใดๆความเจ็บปวดไม่ได้เกิดจากสิ่งนั้นเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความรู้สึกที่คุณมีต่อมันและตรงนี้ล่ะที่คุณจะมีอำนาจควบคุมมันได้เสมอ อะไรก็ตามที่คุณทำหรือคิดว่าคุณทำได้จงลงมือทำมันซะ ความกล้าหาญเนี่ยมันมีความอัจฉริยะของมันอยู่พลังอำนาจและความมหัศจรรย์มันอยู่ในตัวคุณทั้งนั้น สิ่งแวดล้อมคืออะไร สิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้จงเชื่อว่าคุณสามารถทำสิ่งแวดล้อมขึ้นมาเองได้ มนุษย์เราเกิดขึ้นมาเพื่อประสบความสำเร็จไม่ใช่ล้มเหลว จงยึดถือในใจว่าการตัดสินใจของตัวคุณเองที่จะสำเร็จสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดทั้งนั้น โชคชะตาไม่ใช่เรื่องความบังเอิญแต่มันเป็นเรื่องของการเลือก เลือกที่จะมีชีวิตแบบไหนต่างหาก มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องรอคอย แต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องเต็มใจทำมันให้สำเร็จ และมันอาจจะเป็นเรื่องที่ตลกเกี่ยวกับชีวิตอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าคุณปฏิเสธที่จะยอมรับอะไรที่นอกเหนือจากสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว บ่อยครั้งทีเดียวที่คุณมักจะได้รับมัน ในการวิเคราะห์จนถึงที่สุดแล้ว เสรีภาพเพียงอย่างเดียวเท่านั้นของเรา ก็คือเสรีภาพที่เราจะบังคับตัวเราเอง อนาคตย่อมเป็นของคนที่เชื่อในความสามารถของสิ่งที่พวกเขาฝันไว้ จงรักษาจิตใจของคุณเอาไว้กับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิตจริงๆแล้วก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่คุณไม่ต้องการซะ สิ่งที่เรียกว่าเคราะห์กรรมความล้มเหลวต่างๆความพ่ายแพ้ความเศร้าโศกหรือสิ่งแวดล้อมอันไม่พึงปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นอะไรทุกๆอย่างเลย มันก็คือโอกาสของคุณที่จะเลือกตอบสนองต่างหาก หากคุณมีทัศนคติในทางสร้างสรรค์คุณจะพบว่าคุณจะสามารถรับมือกับปัญหาได้ดี เมื่อครั้งที่คุณเนี่ยต้องเผชิญหน้ากับเคราะห์กรรมหรือสถานการณ์ที่ไม่เป็นใจคุณจะรู้ว่าสิ่งที่คุณต้องทำอะไรเนี่ยคุณทำไปหมดหรือยังคุณทำไปหมดแล้วใช่ไหม แต่แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณทำทุกอย่างดีที่สุดและทำไปหมดแล้ว คุณจะเข้าใจว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ผ่านมาไปแล้วได้ แต่คุณก็สามารถที่จะแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วในปัจจุบันได้ จงพูดกับตัวเองว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม มันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีที่สุดทั้งนั้นและมันดีกว่าและหลังจากนั้นคุณก็วาดภาพในใจแล้วก็ลงมือแก้ไขประสบการณ์นั้นให้ดีมากขึ้น อย่าขังตัวเองอยู่แต่กับอดีตเพราะบางครั้งเมื่อเราฝังตัวเองและขังตัวเองให้มีชีวิตอยู่ในความล้มเหลวที่ผ่านมา มันจะทำให้คุณเนี่ยเจอแต่สถานการณ์เลวร้ายยิ่งขึ้น จงเรียนรู้ที่จะทำให้ความพอใจของคุณต่อบางสิ่งบางอย่างมันกลายเป็นแรงบันดาลใจของคุณนั่นหมายความว่าเมื่อคุณเรียนรู้ว่าอดีตเนี่ยมันมีบทเรียนอย่างไรคุณก็แค่ทำมันให้ดีขึ้น คนส่วนมากมักจะขังตัวเองกับสิ่งแวดล้อมที่เป็นทุกข์และความล้มเหลวในอดีต จนเกิดแรงบันดาลใจในด้านไม่ดี เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจจากความไม่พอใจ ก็คือความไม่พอใจสวรรค์ เคราะห์กรรมต่างๆ แน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยมีแรงบันดาลใจจากความไม่พอใจ สิ่งที่ทำให้เกิดแรงกระตุ้น ก็ส่งผลให้เกิดเป็นการกระทำในเชิงลบได้ เพราะฉะนั้นมันจะกระตุ้นให้คุณเนี่ยรู้จักแต่ความพ่ายแพ้ จงเปลี่ยนความพ่ายแพ้สูญเสียเนี่ยให้กลายเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ ด้วยการเรียนรู้จากมัน จงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกฎทองคำ จงปฏิบัติต่อผู้อื่น อย่างที่คุณต้องการให้เขาปฏิบัติกับคุณ อย่างน้อยมันก็ทำให้คุณสบายใจและมีความสุข จงคิดถึงสามสิ่งที่คุณต้องการให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาปฏิบัติต่อคุณ มันคืออะไรครับ หนึ่ง สอง สาม จงแบ่งปันในสิ่งที่คุณมี ในการแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ คุณสามารถให้กับคนอื่นได้ ช่วยเหลือคนอื่น และทุกอย่างในชีวิตคุณจะทวีคูณและเจริญเติบโต จงมีความใจกว้าง เมื่อคุณแบ่งปันบางส่วนที่คุณมีให้กับคนอื่นๆอีกมากมาย สิ่งที่เหลืออยู่จะทำให้คุณเนี่ยได้ทุกอย่างเพิ่มเป็นทวีคูณ จงยิ้มให้กับทุกคนที่คุณพบ จงพูดด้วยความรู้สึกเมตตา จงแสดงความขอบคุณด้วยความอบอุ่นหัวใจ จงให้เกียรติ เชื่อถือ และปรบมือเป็นรางวัลแก่ผู้ชนะ และคุณจะได้รับเกียรติ ความเชื่อถือ และการปรบมือเช่นเดียวกัน จงให้ความจริง จงให้ความหวัง อันเป็นองค์ประกอบของความมหัศจรรย์ของความสำเร็จ และคุณจะมีความหวังและเต็มไปด้วยความหวัง จงให้ความสุข และคุณจะเป็นคนที่มีสภาวะจิตใจที่อิ่มเอมที่สุด จงให้ความยินดี และคุณจะได้รับความยินดี แล้วก็มีความยินดี จงขจัดความคิดในทางทำลายทั้งหมด ด้วยการตรวจสอบตัวเองซะก่อน อย่าเพิ่งไปตรวจสอบคนอื่น การที่คุณจะเริ่มสร้างทัศนคติในทางสร้างสรรค์ แน่นอนมันอาจจะมีอุปสรรคครับ มันก็หมายถึงนิสัยเก่าๆ ที่มันจะเข้ามาแทรกแซงครั้งแล้วครั้งเล่า คุณจะพบว่าความคิดในทางทำลายจะคอยสอดแทรกอยู่ทั่วไปหมด พร้อมที่จะกระโดดเข้ามาแทนที่ ทันทีทันใดที่คุณเนี่ยแง้มประตูออกมา เหตุผลสี่ประการดังนี้ หนึ่ง คุณอาจจะกำลังรู้สึกผิดต่อตัวเอง และเกิดความยั่วยุให้สงสารตัวเอง สอง คุณอาจจะกำลังโทษคนอื่น หรือโทษตัวเอง สาม อัตตาของคุณถูกทำร้ายหรือลบหลู่ หรือความภาคภูมิใจของคุณถูกทำลาย สี่ สิ่งที่ชัดเจนที่สุด และเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่มักจะมองไม่ค่อยเห็นก็คือ คุณมักจะเห็นแก่ตัวเมื่อเกี่ยวกับตัวคุณเอง ใครบางคนหรืออาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างก็ได้ ให้คุณฝึกสังเกตตัวเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีความคิดในทางทำลาย ซึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นในจิตใจของคุณได้ มันเกิดจากอะไร มันเป็นผลมาจากอดีตที่คุณได้ตัดสินใจไว้แล้ว เพราะฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจทิ้งอดีตเอาไว้ข้างหลัง ทุกอย่างเนี่ยมันเกิดไปแล้ว และตอนนี้คุณแค่อยู่กับปัจจุบัน พวกมันไม่มีประโยชน์อีกแล้วสำหรับคุณ มันมีเพียงแค่การเรียนรู้ จงตอบโต้มันด้วยยาถอนพิษที่ฉับพลัน ในรูปแบบของความคิดสร้างสรรค์ มีความหนักแน่นเกี่ยวกับตัวคุณเอง จงมีความสุข จงทำให้ผู้อื่นมีความสุขไปด้วย และเพื่อที่จะมีความสุข จงทำทุกอย่างด้วยความสุขจริงๆ แล้วคุณก็จะสามารถทำเพื่อให้เกิดความคิดในวิถีทางใหม่ๆได้ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่มีความแอคทีฟ กระตือรือร้นได้อย่างไร ก็ต่อเมื่อคุณมีความสุขและสนุกสนานในสิ่งที่คุณทำ แล้วสิ่งนั้นก็ทำให้คนอื่นเขามีความสุขไปด้วย เวลาที่คุณอยากจะรู้สึกมีความสุข คุณอาจจะรู้สึกถึงสุขภาพที่สมบูรณ์ ความสุข ความมั่งคั่งร่ำรวย ความสำเร็จที่คุณเคยมี หรือความภาคภูมิใจก็ได้ แล้วความภาคภูมิใจในความสำเร็จของคุณ มันเคยมีอะไรบ้างล่ะ ลองลิสต์ออกมา เพื่อให้คุณรู้สึกมีความสุข เราจะส่งความสุขให้คนอื่นก็ต่อเมื่อเรามีความสุขกับตัวเองได้ซะก่อน จงสร้างนิสัยใจกว้าง จงเปิดใจกว้างกับคนทุกคน จงพยายามที่จะชอบและยอมรับผู้อื่นอย่างแท้จริง แทนที่จะบังคับหรือเคี่ยวเข็ญให้พวกเขาเป็นอย่างที่คุณต้องการ จงมองหาส่วนดีของคนอื่น และเรียนรู้ที่จะชอบผู้คน อย่าตัดสินพิจารณาคนอื่น รวมถึงการตัดสินและพิจารณาตัวเองด้วย จงให้การเสนอแนะที่สร้างสรรค์แก่ตัวเอง จงกำหนดเงื่อนไขให้แก่จิตใจของตัวคุณเอง เพื่อแสดงทัศนคติในทางสร้างสรรค์อยู่เสมอ คุณจะต้องระลึกอยู่เสมอว่า คุณกำลังเปลี่ยนความคิดและทัศนคติที่มีอยู่ในใจของคุณ ให้กลายเป็นโลกภายนอก สิ่งที่อยู่ภายในจะกลายเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอก เพราะฉะนั้นวันนี้คุณคิดอะไรกับตัวเอง สิ่งนั้นล่ะก็จะกลายเป็นผลลัพธ์ภายนอก เราย่อมเป็นไปตามสิ่งที่เราคิดถึงมากที่สุด จิตใต้สำนึกจะทำตามคำสั่งของคุณอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงให้ข้อเสนอแนะที่เป็นบวกกับตัวเองอยู่เสมอ จงให้ความหมายที่เป็นบวกกับทุกเรื่องที่คุณเจอ จงใช้พลังในการสวดวิงวอนของคุณ ให้มีศรัทธากับตัวเอง ให้มีศรัทธาในสรรพสิ่ง จงเชื่อว่าทุกสิ่งที่คุณวิงวอนร้องขอ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้เสมอ จงคิดและเชื่อว่าคุณจะทำอย่างไร จงพูดอย่างคนที่เฉลียวฉลาด และอย่าให้คำตัดสินของใครมาเป็นเรื่องที่เรากำลังจะทำ จงระวังในการเปิดเผยความตั้งใจของตัวคุณเอง แต่ก็อย่ากลัวจนคิดมากจนเกินไป จักรวาลไม่เคยขัดขวางธรรมชาติ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราคู่ควรกับความสำเร็จเสมอ จงทำทุกอย่างให้ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือการกระทำสิ่งที่จำเป็น จงลงมือทำได้เลย และคุณจะค้นพบว่าทุกอย่างมันได้รับการนำทางอยู่แล้วโดยจิตใต้สำนึก สิ่งที่จะกระตุ้นให้คุณเนี่ยทำอะไรบางอย่างในชีวิต ก็คือการกำหนดเป้าหมาย ทุกอย่างมันย่อมขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่า คุณชัดเจนและต้องการอะไรกับชีวิต เมื่อคุณตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรกับชีวิต คุณก็จะสามารถบังคับควบคุมจิตใจของคุณได้ แล้วใช้มันในความคิดนี้เพื่อบรรลุความสำเร็จตามจุดหมายที่คุณเลือกไว้ และคุณสามารถบรรลุจุดหมายใดๆได้ทั้งสิ้น ตราบเท่าที่คุณลงมือทำ คิด เชื่อ และศรัทธา การกำหนดเป้าหมายเป็นวิธีหนึ่งที่จะรักษาจิตใจของคุณให้อยู่กับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ และหลีกเลี่ยงในสิ่งที่คุณไม่ต้องการด้วย ในการกำหนดเป้าหมายจะต้องมีการตัดสินใจ มีการประเมินคุณค่า มีการกำหนดช่วงเวลา มีความเฉพาะเจาะจง มีการย้ำและเน้น มีกิจวัตรประจำวัน คุณจะออกแบบแผนชีวิตที่คุณต้องการ วิธีการที่คุณสามารถใช้ในการกำหนดเป้าหมาย มันก็คือสิ่งที่คุณสามารถดีไซน์ได้ จงตัดสินใจ แล้วตรึงความต้องการของคุณเอาไว้ ลิสต์ออกมาเลยว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคืออะไร จากนั้นวางแผนตารางงาน แล้วให้คุณจดจำไว้ว่า จงทำมันเดี๋ยวนี้ จากตารางงานที่คุณออกแบบไว้ จงทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง จงพยายามทำเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แค่ทำ แต่ทำเดี๋ยวนี้ และก็ทบทวนแผนการของคุณเอาไว้อย่างเป็นขั้นตอน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ประเมินตัวเอง และถามตัวเองตลอดเวลาว่า ฉันต้องการอะไรจริงๆกันแน่ จงถามให้ตัวเองเฉพาะเจาะจง ว่าเราต้องการอะไรกันแน่ เมื่อไหร่ล่ะที่เราต้องการ แล้วเราจะทำอะไรล่ะที่เราต้องการ เป็นต้น คุณจะต้องพึ่งพาตัวเอง เพื่อปรับปรุงและรักษาทัศนคติในทางสร้างสรรค์ การที่คุณจะมีทัศนคติในทางสร้างสรรค์ คุณจะต้องศึกษาเรียนรู้ คิด และวางแผนเป็นกิจวัตรประจำวัน จงทำให้มันเป็นนิสัย จงคิดเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณบ่อยครั้ง จงตรวจสอบเป้าหมายของคุณ จงตรวจสอบการลงมือทำและความคิดของคุณ จงอ่านหนังสือแรงบันดาลใจอย่างน้อยสักบทหนึ่ง แล้วก็ทำตามนั้น จงให้เวลาตัวเองในการศึกษาเรียนรู้ คิด และวางแผน เพื่อสร้างทัศนคติในทางสร้างสรรค์ คุณจะเดินทางไปที่ไหนนับจากวันนี้ ไปสู่ชีวิตที่มีเป้าหมายหรือไม่มี คุณจะรู้สึกสนใจสนุกสนานหรือไม่มี ขอให้คุณเดินทางไปด้วยความสุข และนี่คือสรุปสั้นของหนังสือหัวใจแห่งความคิดสร้างสรรค์ ฉันทำได้ ฉันจะทำ นโปเลียน ฮิลล์ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับฟัง Motivation Podcast สวัสดีครับ